คุณแม่มือใหม่แพทริเซีย กู๊ดท้องโตไวจนถูกทักแรง ขึ้นแท่นเป็นว่าที่คุณแม่คนล่าสุดของวงการบันเทิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับนักแสดงสาวแพทริเซีย กู๊ดหลังแต่งงานกับสามีหนุ่มโน้ตวิเศษ โดยเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาแพทริเซียได้ออกมาโพสต์คลิปอัลตราซาวด์บุตรและมองเห็นหน้าชัดเจน หนูน้อยโตเร็วมาก โดยแพทริเซียได้เขียนแคปชั่นว่า Thank you for all the kind message our little one already feel so loved ขอบคุณทุกๆท่านที่แสดงความยินดีกับพวกเรานะคะ ตื่นเต้นมากที่จะได้รับบทบาทเป็นคุณแม่มือใหม่ท่ามกลางแสดงความยินดีจากหลายๆคน แต่แล้วมีคอมเมนต์จากชาวเน็ตโผล่เข้ามาถามว่าเพิ่งแต่งงานท้องแล้วหรอครับ ซึ่งหลังจากนั้นมีแฟนๆของแพทริเซียได้เข้ามาคอมเมนต์ฟาดกลับแทนให้ว่าเรื่องนี้ควรเป็นเรื่องน่ายินดีค่ะ ไม่ใช่ไปตั้งคำถามกัน ถ้าไม่รู้จะพูดอะไร ควรอยู่เฉยๆนะคะ หรือเขาก็ท้องตอนพร้อมนะ ไปสงสัยอะไรกับเขาก่อน หากใครที่ได้ติดตามสัมภาษณ์ของแพทริเซียที่ผ่านมา เธอได้เผยว่าปล่อยท้องตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนแล้ว หากละเรียกว่าตั้งครรภ์ในวัยสาว ทำเอาว่าที่คุณแม่แพทริเซีย กู๊ดดูเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลแบบสุดๆ เพราะล่าสุดนางเอกสาวขอโชว์หน้าท้องให้เห็นชัดๆครั้งแรก หลังประกาศตั้งครรภ์โดยหันข้างให้เห็นหน้าท้องนูนพร้อมแคปชั่นว่าปรากฏตัวครั้งแรกของการตั้งท้อง ซึ่งงานนี้นอกจากหน้าท้องที่เริ่มนูนแบบเห็นได้ชัดแล้ว หน้าอกหน้าใจของว่าที่คุณแม่ก็สะบึ้มชนิดที่ว่าพร้อมเป็นแม่วัวผลิตน้ำนมให้บุตรน้อยชนิดไม่ต้องกลัวอดด้วย แถมหุ่นยังเป๊ะหน้ายังใสว่าแต่คุณแม่คนสวยสะพรั่งขนาดนี้เบบีในท้องบุตรสาวหรือบุตรชายกันละเนี่ย